สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปรับ ขนมกินฟรีที่เซเว่นนะครับ เป็นเรื่องในวันเด็กนะครับ เขาแจกสโมกกี้ไบต์กับมินิเปานะครับ เนี่ย เห็นบอกว่าต้องทำท่าดอกไม้บานด้วยนะเนี่ย ไป
ของอะไร
นะ อ่า
ต่อแถวต่อแถว ต่อแถว มาทำให้พี่เขาดูเราสักครู่
แจกเลยพี่ก็แจกสโมกกี้ไบต์กับมินิเปา รอคิวก่อนนี่ เดี๋ยวซ้อมหน่อยทำได้ไง ดอกไม้บานทำไง เดี๋ยวรอนะครับ ว่าจะได้กินไหมเนี่ย ได้มินิเปาด้วยครับ พี่เขากำลังทำให้อยู่ มินิเปากับสโมกกี้ไบต์นะครับ มาแจกฟรีที่ เซเว่นนะครับ วันเด็ก
เปาจิ๋ว
ฮะ มินิเปา มินิเปา ได้ละขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไหนขอโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย ไหนโชว์หน่อย
น่ารักอ่ะ
ว้าว
มินิเปาน่ารักจังปะ
ไปกลับบ้านนะ
ขอบคุณพี่เขายัง
อยากได้อะไรอยากได้ติ๊กเกอร์หมีเนยอ่ะ
โอ้ไม่มีว่า
เขาไม่ให้อ่ะเขาไม่ให้
ไม่เอา
นะ
ไม่เอาเข้ามา
ฮะ ให้พ่อแบ่งกินด้วยไหมกินด้วยไหม ไปเอาซอสไหม
ไม่
ขึ้นรถดีกว่าไปไปบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปละ